สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ เด็กนุกนะฮะในรายการใหม่ ไม่ใช่ใหม่ดิ ต้องบอกว่า channel ใหม่นะครับ channel s-sense Studio นั่นเองนะครับ แต่ก็จะเป็นรายการรีวิวเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็ผมจะรับหน้าที่เป็นรีวิวพวกของพวกอนิเมะพวกแบบการ์ตูนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเปาเขาก็จะ เน้นไปทางพวกหนังมากกว่า ก็เดี๋ยวลองมาดูวันนี้ดีกว่านะครับ ว่าผมจะพูดถึงเรื่องอะไร ก็ เดี๋ยวเข้าเรื่อง เข้าเรื่องไหมนะฮะ เข้าเรื่องเลย เพราะว่า เวลามีน้อย วันนี้นะฮะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่กำลังนิยมกันมากในตอนนี้นะครับ เป็นกระแสค่อนข้างดังมากนะฮะ ก็เป็นเรื่อง three two one Kill Shot นะฮะ ก็ One Punch Man นั่นเองครับ One Punch Man นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนกำลังจับตาดูจับตามองกันเลย จริงๆก็ออกมาค่อนข้างนานมากๆแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวพูดข้อมูลพอสังเขปก่อนดีกว่า ก็ One Punch Man นะฮะ ก็ ถูกเขียนแรกเริ่มโดยอาจารย์วันนะครับ โอ เอ็น อี เลวันเลยนะฮะ ก็วันอาจารย์วันเนี่ยเขียนตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ ก็ ทำมาจนถึงปัจจุบัน คือปกติเนี่ยแกก็เขียนลงเว็บของแกไปเรื่อยๆนะครับ เพียงแค่ว่าจะมี คนที่มาเขียนเป็น รวมรูปเล่นให้เราดูเนี่ย เป็นภาพสวยๆให้เราดูเนี่ย ก็คืออาจารย์มุรตะยูสุเกะนะครับ ก็เป็นคนที่เขียนไอชิลอะไรพวกนี้ มีอะไรไหม งานดังๆของแกนี่น้อยมาก <laughs> คือหลักๆของแกคือไอชิลที่เหลือก็จะเป็นพวก one shot หลายๆเรื่องนะนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีความนิยมเท่าไหร่ น่าเสียดาย แต่อาจารย์แกเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือทางด้านภาพเนี่ยดีมากๆนะครับ แล้วก็ อาจารย์แกเอางานของอาจารย์วันมาเขียนต่อก็เริ่มเมื่อปี สองพันสิบสอง นะฮะ เฮ้ย <laughs> สองพันสิบสอง เออ ก็เมื่อสามปีที่แล้วนะฮะ สองพันสิบสอง ก็ยาวมาถึงปัจจุบันนี้ ตอนนี้ก็ออกได้เก้าเล่มแล้วนะครับ ปัจจุบันในไทยเราก็ยังไม่มีลิขสิทธิ์ที่มันถูกต้องนะฮะ ก็อาจจะเห็นเป็นรวมเล่มวางวางวางกัน แต่ก็ยังไม่ใช่ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ ก็รอดูว่าจะมีค่ายไหนที่ซื้อมา ไม่แน่ใจนะหรือจะมีซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ออกก็ได้นะ แล้วก็รอดูกันต่อไป ส่วนอนิเมะเนี่ยตอนนี้ก็ทำโดยค่าย Madhouse นะครับ เป็นค่ายที่ค่อนข้างดังอยู่แล้ว แล้วก็จำนวนตอนเนี่ยตอนนี้ออกมาแล้วทั้งหมด เจ็ด เจ็ดหรือแปดตอนนี่แหละ ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าจะจบในตอนที่ สิบสอง สิบสอง ตอนจบนะครับ <laughs> ก็แค่นั้น แล้วก็จะมี โอ วี เอ ต่ออีกห้าตอนนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีซีซั่นสองหรือเปล่า ก็ลองดูกระแสต่อไปดีกว่านะครับ ก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้ นะ พอสังเกตก็ประมาณนี้ พูดถึงเรื่องย่อกันดีกว่า เรื่องย่อไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเรื่องของฮีโร่คนหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ มีงานอดิเรกเป็นฮีโร่คนหนึ่ง <laughs> นะครับ ยังไม่เป็นฮีโร่ นะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คอยต่อสู้กับปีศาจนะครับ แต่กับเขาเรียกว่าอะไร ใช้แค่หมัดเดียวเท่านั้นก็จัดการได้แล้ว ก็เลยรู้สึกว่างเปล่าในชีวิตอย่างมาก อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ก็จะมีเรื่องราวมากมายต่อมา ทั้งการใช้ชีวิตในฐานะฮีโร่ ทำไมถึงไม่มีคนรู้จัก อ๋อ ต้องไปลงทะเบียนก่อน ก็ต้องไปทดสอบนู่นนี่นั่น ก็เราก็จะมาได้เรียนรู้กับโลกใบนี้ว่าฮีโร่ต้องมีอะไร ต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ชายที่สามารถต่อยหมัดเดียวจอดคนนี้เนี่ย จะทำยังไงนะ เพื่อให้เป็นฮีโร่ที่แท้จริงหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็รอลองชมกันดูนะครับ ตัวละครหลักก็จะเป็นพ่อ หัวโล้น โล้นจนเขียวไปหมดแล้ว <laughs> ก็ชื่อไซตามะนะครับ ก็เป็นเทพบุตรหมัดเดียวจอดของเรานะครับ ไอ้โล้นผ้าคลุมนะ ต่อยโป๊ะเดียวแตก โป๊ะเดียวตายตลอด แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็ไม่เคย ไม่เคยต่อยคนตาย นะครับ คือต่อยปีศาจเนี่ย ก็ต่อยแบบไม่จริงจัง ต่อยแบบโป๊ะ อ้าวตาย แต่พอต่อยคนเนี่ย แสดงว่าแบบต้องแบบเหมือน เหมือนเราวาง วางหมัด วางหมัดไว้บนโต๊ะ ฮึบ อะไรเงี้ย ก็อาจจะอย่างนั้นก็ได้เลยไม่มีคนตาย ถ้าแบบตายต่อยจริงนี่ตายไปแล้ว ยิ่งอีโซนิกนะ <laughs> เดี๋ยวพูดถึงตัวอื่นก่อน ก็ตัวรองออกมาก็จะมีเป็นเจนอส หรือบางคนก็เรียกจีนอสนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน <laughs> เรียกได้เหมือนกัน ก็จะเป็นไซบอร์กหนุ่มนะครับ ผู้ตามหา ไซบอร์กที่ฆ่าครอบครัวของเขา ก็ประมาณนั้นครับ แล้วก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของไซตามะนั่นเอง เพราะได้เห็นความแข็งแกร่งของไซตามะแล้ว นอกจากนี้ก็จะมีตัวละครรองๆมากมายที่มันเยอะมากๆ สาเหตุที่ต้องมีตัวละครรองเยอะเพราะอะไร เดี๋ยวจะมาพูดกันต่อ แต่ให้พูดหมดก็คงไม่หมดอ่ะ เพราะตัวละครรองมีเยอะมาก ก็เดี๋ยวลองชมกันต่อไปนะฮะ สำหรับตัวละครก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวมาเข้าสู่ ช่วงรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ช่วงรีวิวนะครับ เราก็จะมาพูด ในเรื่องของอะไรก่อนดีวะ เรื่องของภาพ นะฮะ ภาพเนี่ย อ่า พูดถึงมังงะก่อนดีกว่า ภาพมังงะเนี่ยผมไม่ติดใจอะไรหรอกนะครับ <laughs> เพราะเป็นติ่งอาจารย์แกอยู่แล้วนะฮะ ภาพอาจารย์แกสวยอยู่แล้ว ก็ค่อนข้างชอบนะครับ เทคนิคอะไรแพรวๆของอาจารย์แกก็ดูแล้วมันดี เพียงแค่ว่าผมรู้สึกแค่ว่าตอนหลังๆเนี่ย มันไม่ได้พลังเหมือนช่วงแรกๆนะครับ มันก็มีสาเหตุแหละนะครับ ก็ประมาณนั้น ต่อมาก็ ภาพของอนิเมะ ก็ต้องถามว่าสวยไหมก็ค่อนข้างสวยนะครับ ดูได้ดูดีนะครับ แมทเฮาส์สักอย่าง เพียงแค่ว่าผมค่อนข้างติดใจตรง ติดใจนี่คือไม่ใช่แบบชอบนะ ติดใจแบบเฮ้ยทำไมถึงต้องอย่างนั้นวะ ก็ตรงการ animate คือเนี่ยเป็นเรื่อง One Punch Man เนี่ยเป็นเรื่องแนวแอคชั่นจ๋าเลย แอคชั่นจ๋าแล้วก็ตลกแทรกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยฉากแอคชั่นต้องแบบ ใส่เต็มมากนะฮะ เพราะงั้น Madhouse ก็จะจัดจัดเต็มสุดๆ จัดแบบทุกฉากแอคชั่นต้องโหดต้องดีต้องแบบ ต่อเนื่องต้องสนุก นะฮะ ซึ่งมันก็เลยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ งานมันต้องละเอียด นะครับ มันต้องทำช็อตเยอะทำเฟรมเยอะทำให้แบบทีมงานอาจจะเหนื่อย งานเลยจะไม่เนียบ เราจะเห็นเส้นแตกเส้นขยุกขยุยบ้างอะไรเงี้ย จะอาจจะเห็นในหลายๆช็อตนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ มันต้องดิบๆอย่างนี้นะครับ มันสไตล์ แต่ผมไม่ค่อยชอบ ต้องบอกผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะผมเคยเห็นงานที่มันเนียบ ที่แบบว่าเคลื่อนไหวได้ละเอียดต่อเนื่องอะไรเงี้ย แต่ว่าภาพมันจะเนียบมาก แสงสีอะไรเนียบสุดๆนะครับ เพราะเราเคยเห็นมาแล้ว คือไม่ใช่หนังโรงเลยนะ เป็นทีวีซีรีส์อย่างเงี้ยได้แหละ มีเวลาจำกัด อาทิตย์ละตอน เฮ้ย อาทิตย์ละตอนนะ มันก็สามารถทำให้ดีกว่านี้ได้ แต่แมทเฮาส์แกไม่ทำ <laughs> นะครับ ก็เลยอาจจะติดใจอยู่นิดนึงว่า เฮ้ย ทำไมถึงไม่เต็มที่กับมันไปเลยวะ ทำไมต้องใช้สไตล์อย่างนี้ด้วย อะไรเงี้ย ก็อาจนิดนึงนะฮะ ส่วนเรื่องของ ข้ามเลยเนื้อเรื่อง เรื่องราวมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ คือเป็นเรื่องที่เดาทางง่าย นะครับ เพราะว่าไซตามะเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันหมัดเดียวจอด เพราะงั้นถ้ามีการปรากฏตัวของเขาขึ้นมาระหว่างการต่อสู้ ก็คือจบแล้ว <laughs> แค่นั้นเอง เพราะงั้นเราจะได้เห็นตัวละครรองเยอะมาก อันนี้เป็นสาเหตุที่เขาต้องสร้างตัวละครรองเยอะๆ เจนอต ไอ้ไม้เบสบอล ไอ้อาจารย์ แฟง ไอ้อะไรกะ เยอะอะ ทัตสึมากิ ต้องมีตัวละครรองเยอะมาก เพราะเขาต้องการกระจายบท ให้ตัวละครอื่นอะมารับบท รับหน้าก่อนอะ รับหน้าเพื่อถ่วงเวลาให้เรื่องมันไม่จบเร็วอะ เพราะไม่งั้นมันจะแบบ เฮ้ย อะไรนะ ไซตามะ ใช้ชีวิต สัตว์ประหลาดโผล่ ไซตามะไปที่เกิดเหตุ เจอสัตว์ประหลาดต่อย โบ๊ะ จบ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกตอน จะทำให้เรื่องน่าเบื่อมาก <laughs> นะครับ เพราะงั้นก็ต้องใส่ตัวละครลอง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 ออกมา ซึ่งทุกตัวเนี่ย ต้องบอกว่า ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ พวกเขาเกิดมาเพื่อแพ้นะครับ <laughs> เพราะผู้ชนะจะมีไซตามะคนเดียวนะฮะ ไซตามะจะไม่แพ้ใคร ก็มานะ เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลย คนใกล้ตัว ไอ้เจนอสเนี่ยแหละ แม่งเกิดมาเพื่อแพ้เลย คือเหมือนเอเลนเลย กูมานี่กูโดนอัดอย่างเดียว กูไม่เคยฆ่าไททันหรอก <laughs> กูไม่เคยจัดการสัตว์ประหลาดได้หรอก กูโดนสัตว์ประหลาดยำเนี่ยแหละ ยำจนแย่ปุ๊บไซตามะค่อยโผล่มาช่วย ต่อยโป๊ะจบ เออ จะเป็นอย่างนี้ไป <laughs> หรือบางตอนก็อาจจะแบบถ้าไม่มีใครมา ก็เรียกอะไร ถ้าไม่มีใครมาช่วยกระจายบท ไซตามะก็จะแบบอัดกูก่อนเลย อัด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  กูยังไม่เอาจริงหรอก แต่พอคุณนึกขึ้นได้ปุ๊บว่า เฮ้ย กูต้องไปทำอันนู้นนี่หว่า กูรีบต่อยตุ้ม แล้วรีบไปจัดการธุระดีกว่า อะไรเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นไป นะครับ มันทำให้เรื่องเดาง่าย เพราะงั้นเรื่องเลยไม่มีอะไร ก็อย่างที่บอกว่า ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการโชว์พาวนะครับ คือทั้ง ทั้งอาจารย์มุรตะ แกก็โชว์พาว ทั้งแมทเฮาส์ก็ต้องโชว์พาวตามนะครับ เพราะ เออลืมพูดเลย แรกเริ่มเนี่ยเรื่องเนี้ยมันทำมาแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นเว็บ comic นะครับคืออ่านในเว็บสไลด์สไลด์อ่านเอาอะเปิดหน้าต่อไปอ่านอะไรเงี้ยเพราะงั้นอาจารย์แกจะมีช็อตที่แบบ เป็นแอนิเมชันให้ดูนะครับแต่ว่าพอมาเป็นหนังสือการ์ตูนเนี่ย นะมันต้องตัดทิ้งหมดเลยตัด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 วาดใหม่หมด ก็เท่ากับว่า <laughs> แล้วถ้าเกิดอาจารย์แกกะทำหนังสือการ์ตูนอยู่แล้วแกจะมาเหนื่อยวาดใหม่ทำไมใช่ไหมเพราะงั้นแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยอาจารย์แกอาจจะไม่คิดเรื่องรวมเล่มขนาดนั้นนะแต่สุดท้ายด้วยกระแสที่มันแบบยอดชมเงี้ยกว่าเจ็ดล้านคนภายในแบบไม่กี่เดือนเงี้ยมันเลยแบบเฮ้ย ไอ้นี่แม่งสุดยอดว่ะจำก็เลยเลือกที่จะไปเอางานของอาจารย์แกมาตีพิมพ์นะครับก็มานั้น แล้วก็เพราะงั้นด้วยความบ้าพลังเนี่ยมันจะมีช็อต ช็อตที่อนิเมะดัดแปลงแล้วไม่ดีด้วยเพราะด้วยความที่อาจารย์มุรตะแกบ้าพลังไปก่อนแล้วพออนิเมะจะบ้าพลังตามมันมันตามอาจารย์แกไม่ทันในบางช็อต นะครับ อย่างช็อตช็อตในในเนี้ยคือในสองเวอร์ชันเนี้ยมันจะมีช็อตที่ดีกับไม่ดีสลับสลับกันไปเลยนะครับอย่างช็อตที่โซนิกสู้กับไซตามะครั้งแรก ช็อตนั้นน่ะต้องบอกว่ามังงะทำดีมาก คือเป็นช็อตโซนิก กระโดดหมุนรอบตัวไซตามะกล้องก็จะ pan รอบตัวตามเงาโซนิกไปเงี้ยสวยมากแต่อนิเมะก็จะเป็นไซตามะยืนแล้วก็เป็นเงาปะปะปะอะไรของมึงวะ <laughs> คือทำแล้วแบบยังมีจำได้เลยมีคนเอามาเปรียบเทียบอยู่คือแบบ มันเห็นชัดเลยว่าอนิเมะสู้ไม่ได้เลย นะครับรวมถึงช็อตที่ไซตามะสู้กับเจนอสนะครับก็จะมีการตัดทอนออกไปด้วยคือหลายหลายจังหวะทำดีมากแต่ว่าจังหวะบางจังหวะก็ทำไม่ดีเออไม่รู้ทำไมนะครับหรืออย่างแต่ตอนที่ดีก็มีนะอย่างตอนที่สู้กับไอ้มนุษย์ใต้ดินอะไรนั่นนะที่ไซตามะฝันเออฝันไป ฝันปุ๊บแล้วไปสู้กับศัตรูที่เก่งกาจไอ้ตอนนั้นน่ะคือบู๊มันมาก มีการเล่นมุมกล้องคือในมังงะไม่ขนาดนั้นแต่ในอนิเมะทำดีมากนะวันนี้ก็ต้องชมสลับกันไปนะก็ประมาณนี้ เพราะงั้นโดยรวมก็ก็จะมีประมาณนี้นะที่ต้องชมอีกอย่างคือเรื่องเพลงกับกับอะไรเพลงเพลงเปิดแล้วก็ภาพ นะครับคือเป็นฉากเปิดตัวที่ต้องจดจำอ่ะทั้งวิธีการร้องเพลง ที่แหกปากทั้งความหมายของเพลงทั้งการใช้ภาพ คือแบบมันตลกอ่ะคือเราดูเพลงเปิดแล้วตลก <laughs> แบบไซตามะเงี้ยเป็นไซตามะคนเดียวเลยในการเดินเดินเพลงเปิดเนี่ย เราจะไม่เคยเห็นอย่างนี้นะ <laughs> แบบเอ้ยมากูต่อยอย่างเดียวต่อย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 หมัดลอยกูต่อยต่อยต่อยอยู่ๆฟ้าผ่าหัวอยู่ๆวิ่งบนน้ำอยู่ๆกระโดดคือมันเลยตลกไง <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับทำไมสัตว์ประหลาดต้องเป็นรูปดาวด้วยวะงงแล้วก็ต่อยอย่างเงี้ยงงแต่ก็ตลกดีนะครับก็นี้ก็ต้องขอชมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวตัดไปช่วงให้คะแนนกันดีกว่า ให้คะแนนนะครับมาถึงช่วงให้คะแนนกันแล้ว ก็เรื่องนี้นะครับ One Punch Man เนี่ยผมจะขอให้คะแนนอยู่ที่ประมาณสี่ สี่เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงสี่ ที่โดนตัดไปเนี่ยอันนี้อันนี้โดนตัดทั้งใน ในมังงะแล้วก็อนิเมะเลยนะคืออนิเมะเนี่ยผมบอกข้อเสียไปแล้ว ที่เรื่องของการ animate ที่มันมีการเผา ใช่ไหมเรื่องของมังงะนะครับอาจารย์แก เรียกว่าอะไรแกลดทอนคุณภาพลงอ่ะเพราะรู้ว่าอาจจะรู้ว่าตัวเอง เขาเรียกอะไรมันต้องเขียนเพื่อลงใน หนังสือด้วย ก็เลย ลดเขาเรียกว่าลดจำนวนที่มันเป็นแอนิเมชันครับเป็นแอนิเมชันลงนะฮะแล้วอย่างเราจะเคยเห็นตอนนึงที่ทั้งตอนอ่ะเป็นแค่ เป็นแค่หุ่นเมทัลไนท์ตัวหนึ่ง บินมาปุ๊บบินผ่านเมือง แล้วก็ลงจอดปึ๊บแต่ตอนนั้นเป็นสีทั้งตอน แล้วเราจะเห็นเลยถึงความเทพ <laughs> ถึงความเทพของเขาแต่พอมาเป็นหนังสือการ์ตูนอ่ะมันจะเป็นแค่เมทัลไนท์บินวนแล้วก็จอดเลยในหน้าเดียว นะครับซึ่งนั้นก็เลยแบบ เรียกอะไรอ่ะ อาจารย์แก เขาเริ่มไม่ทำแบบนั้นแล้วตอนหลังๆอ่ะ นะครับในตอนล่าสุดหรืออะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับไม่ได้ทำฉากแอนิเมชันอะไรเลย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าอาจารย์แกไม่เต็มที่เหมือนตอนแรก นะครับเพราะเผื่อใจทำลงหนังสือด้วยเราจะไม่ต้องวาดใหม่อะไรเงี้ยก็ประมาณนั้น ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายที่แกไม่ทุ่มเหมือนตอนแรกแต่เรื่องเขาเรียกคุณภาพภาพยังดีเหมือนเดิมอาจารย์แกยังเก็บเนี้ยเหมือนเดิมนะครับก็ต้องบอกโอเค ก็ประมาณนั้นก็เลยโดนหักไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับก็เนี่ยแหละประมาณนี้สี่คะแนนนะครับสำหรับวันพันแมน ก็หลังจากนี้ก็ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออะไรเงี้ยมาคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ฝากไว้ด้านล่างได้เลยเราก็จะมา คุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวันพันแมนนะครับใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ก็สามารถไปติดตามอาจารย์วันได้นะครับอาจารย์วันแกก็จะโพสต์งานแกลงก่อนเราจะได้เห็นตอนล่วงหน้าเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อน นะครับแล้วเราก็จะเป็นเวอร์ชั่นสมบูรณ์ที่อาจารย์มุรุตะหยิบตรงนั้นนะไปวาดใหม่ นะครับก็มานั้นลองไปติดตามกันได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับไว้พบกันในในคลิปหน้า นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้เป็น กำลังใจให้กับพวกเรานะครับจะได้ทำคลิปต่อๆไปต่อๆไปลงมาเรื่อยๆนะฮะก็จะหยิบอะไรมารีวิวให้มันถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้เราก็เหมือนกับแยกกันทำงานแล้ว เราจะได้แบบเฮ้ยมีงานมาลงเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะมีคลิปที่เรามาถกเถียงแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจตามๆมาแน่นอนนะครับก็โปรดติดตามกันต่อได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ